สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า คุณพ่อชื่อหยังครับ
คือสายัณห์
พ่อ
สิทธิสำราญครับ
สายัณห์ กิตติสำราญ
ครับ
ครับ คุณพ่อสายัณห์มีชื่อเล่นบ่ครับ
บ่ครับชื่อยันนี่แหละครับ
พ่อยันเนาะ
ครับ
พ่อยันอายุจักปีแล้ว
อายุสี่สิบสามปี
อยู่ที่บ้านเลขที่หยังครับ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า
หมู่
หมู่เก้าบ้านหัวสนาม
อ่า ครับ
ตำบลตาตุงอำเภอลานไส้จังหวัดบุรีรัมย์
อืม มารู้จักกับอาชาดินได้จั่งใดครับเนี่ย
โอ้กะฮู้กับนำหากรเพิ่นนี่แหล้วครับ
สหกรณ์
ครับ
ครับ ผู้ใดเขาเจ้าเว้าสู่ฟัง
กับหมู่ผมก็เป็นลูกค้าสหกรณ์ด้วยกันครับ
อ๋อ เป็นสหกรณ์คือไปฟังเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้า
ครับ
ก็เลยเปิดใจเบิ่ง
ครับ
เอามาใส่จักกระสอบครับเนี่ย
ผมเอามายี่สิบกระสอบครับ
ยี่สิบกระสอบเลย
ครับ
เอามาใส่ทดลองเบิ่ง
ครับ
หนึ่งตัน
ครับ
ครับ เอามาใส่กับอิหยังแหน่ครับนี่
ใส่แต่ยางอย่างเดียวเลยครับ
ยางพาราจักไร่ครับเนี่ย
เก่าอะไรครับ
เก้าไร่ใส่ไปทั้งเบิดจักกระสอบครับ
ผม โอ้ผมที่ผมใส่นี่ผมใส่อันสิบ สิบหกไร่ครับ
อ๋อ สิบหกไร่
ครับ
สิบหกไร่นี่ทั้งเบิดเลยบ่ครับ ใส่หมดเลยบ่
ใส่ใส่หมดทั้งอัน
ใส่เต็มตันหนึ่งเลย
ครับ
โอ้ ครับผม ยางพาราของเราแต่ก่อนมันมีปัญหาอิหยังแหน่ครับพ่อ
หมูยางหน้าไตเนี่ยครับมันเปียกแตกนี่เนาะ
ตายหลายเลยบ่
โอ้ตายหลายของผมตายหลาย
ลักษณะเปลือกแตกมันเป็นจั่งใดลักษณะ คือมัน มันแห้งเข้าเลยบ่
แห้งครับอย่างมันเน่าไปเลยนะ
มีเน่าพร้อมบ่
ครับมีเน่าพร้อม
เน่าเป็นน้ำนี่บ่ครับแฉะๆ
มันเน่าดำดำออกเลย
โอ้ มันเกิดจากที่ว่าเกิดจากคล้ายๆกับเป็นเชื้อรานี่แม่นบ่
แม่นครับเสียรานี่ล่ะ
บัดนี้พอถิ้มๆไว้ปุ๊บนี่ปรากฏว่ายางมันเป็นใดครับยาง
มันมันไม่ไหลไหม
บ่ไหล
ครับ
กรีดบ่ออกเลยบ่
บอกบอกผมก็เศร้าจีดที่นี่ปีนี้ผมเอาอาอาชาดินมาวะมาวานใส่นะ
หว่านใส่ต้นที่มัน มัน มันตายนี่บ่
วานหมดเลยทั้งแปลง
ต้นที่มันตายหนึ่งไปนี่แม่นบ่
ครับทั้งแปลงนี่แหละที่ผมกรีดนี่แหละ
โอ้ ครับ คือต้นตายหนึ่งแหน่บ่ตายหนึ่งแหน่ก็ใส่นำกันหมดเลย
ครับ
ใส่ปริมาณเท่ากันไปเลย
ครับพอกันไปเลย
โอ้ พอใส่ไปแล้วนี่นะครับ มันมีความแตกต่างจั่งใดแหน่ครับเรื่องของดินเรื่องของหยังนี่แตกต่างบ่
ครับ แตกต่างดีครับ
ดินเป็นใดดิน
หากมันก็ฟูขึ้น
รากฟูเลยบ่
ครับ
รากฟูมาเป็นสี สีหยังครับ
โอ้ขาวจันพันขึ้นเลยเหรอ
ขาวจันพาน
มัน
เต็มดินเลยจั่งซี้บ่ครับ
ครับ
ขี้กระเดือนนี่มีบ่
มีขี้เดือนก็มี
ขุยขี้กระเดือนหลายบ่ครับ
มี มีกันหวยขี้เดือน
เออ แต่ แต่ก่อนนี่มันจะบ่หลายแบบนี้แม่นบ่
บ่บ่หลาย
เออ
เพราะว่า
ราก
เปลือกที่มันที่มันแตกกันปีนี้มันเป็นเปียกหุ่มขึ้นมา
เฮ้อ
งามๆนี่
มีเปลือกหุ้มขึ้นมาพร้อม
ครับ
พ่อใส่มาโดนปานใดแล้วเนี่ย
กับใส่วางเดือนก่อนเมษานั่นล่ะ
ก่อนเมษาก็ประมาณสามสี่เดือน
ครับ
สามสี่เดือนผ่านมาเนี่ยนะครับ โตที่มันแตกแตกแห้งๆนี่มันสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมา
ครับสั่งเนี่ยไม่ขึ้นมาหรอ
เอามันสร้างขึ้นมาจั่งใดมันสร้างขึ้นมาซ่อนทางในบ่
ครับซ่อนข้างในเปลือกคอยดันออกเรื่อยมูข้างนอกเปลือกแตก
ดันเปลือกแห้งๆแข็งๆนี่ออกเลย
ครับ
เปลือกที่แตกๆนี่มันดันออกเลย
ครับ
ปาดติโธ่
ดันออกมันปงขึ้นมาแต่ว่าว่าท่านกล้ากรีดว่าท่านกรีดล่องมึง
มื้อนี้พายโสธรไปกรีดได้บ่
ไปก็ไปเห็นตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปลองกรีดเบิ่งเนาะพ่อเนาะ โอ้ ถ้ากรีดออกนี่พ่อสิรู้สึกจั่งใดแหน่เนี่ย
ว่าก็ดีแล้วเนาะ
ดีใจเลยแม่นบ่ครับ
ครับดีใจเลย
มัน มันตายหนึ่งไปหลายต้นบ่พ่อ
โอ้หลายหลาย
สิบหกไร่นี่ถ้าแม่นนับต้นนี่ประมาณจักต้นเอา คิดว่า
ว้าย บ่แม่นสิ ไปว่าวังสี่สิบห้าสิบต้น
สี่สิบห้าสิบต้นโอ
ครับถ้าพอล็อกล็อก้ เก่าไรได้ตัวนั้นกับว่าท่านตายดอกตัวนั้นครับมีแน่อยู่
อืม
บ่กี่ต้น
อายุยางจักปีแล้วครับพ่อ
โอ้จากปีละเนาะนี่เนาะกี่ได้สี่ปีนี่ปีที่สี่นี่
อืม ครับ
มันก็สิ
โอ้โฮ
สิบ
กะ
สักจักปีเนาะมันจำบ่ค่อยได้ครับ
เออ แต่ว่าก็บ่ถึงสิบปี
ครับว่าบ่ถึงดอกปี
โอ้โฮ ยางยังน้อยตายหนึ่งแล้ว
ครับตายหนึ่งหรอ
เออ ครับ คุณพ่อบำรุงจั่งใดครับ แต่ก่อนที่มันผ่านมานี่
โอ้ก็เคมีเฮานี่เรานำมันหลดแล้ว
นำอย่างเดียวเลยแม่นบ่ครับ โอ้ ครับผม
แต่ว่าปีนี้ใส่อาชาดินหัวมันแตกต่างอยู่
แตกต่างชัดเจนปานนั้นเลยบ่ครับ
ครับใบนี่เขียวว่าว่ามันต่างต่างกันเลยมันต่อ
อื้อฮือ ใบ โอ้
ใบนี่เขียวแบบผิดแปลกตาเลยบอกง่ายๆโอ้ยแนมเห็นเลยว่าเขียวแนมไปนี่เขียว
ถ้าแม่นเบิ่งถ้าแม่นเบิ่งไกลไกลจั่งซี้เอ้า เบิ่ง เทียบใส่กับแปลงของหมู่อยู่บ่ครับ ผู้เพิ่นบ่ได้ใช้
ยังเขียวกว่าของเขาอีก
เขียวกว่าอีก
แม่น
ป๊าดโธ่ ไอ้ บัดนี้ผลผลิตเป็นใดครับ คือต้นที่มันตายหนึ่งนี่พ่อยังบ่ทันได้เปิดกรีดจักต้นเลย
บ่ บ่ว่าท่านลอง
อ่า แต่ว่าต้นที่มันปลูกกรีดปกตินี่มันมีน้ำยางเป็นจั่งใดครับน้ำยางเรา
อืมใส่ได้น้ำยางดีปีนี้
ออก ออกมาไคขึ้นบ่
ครับใกล้ขึ้น
ถ้าเป็น มัน มัน มันหลายขึ้นจั่งใดแหน่ครับ
หลายหลายขึ้นกว่าเก่านะ
สมมุติว่า
แตะก้อนก็ได้อยู่สามร้อยดังสี่ปีนี้ตกกับไปเกือบสี่ร้อย
สาม ป๊าดติโธ่ อ่า จากแต่ก่อนนี่สามร้อยนี่หมายถึงว่าต่อ ต่อจักมื้อครับนี่
ลางเทียก็หามีดหาหาขึ้นครับ
ห้าคืน
ครับ
ห้ามีด
ครับหามีด
ห้ามีดนี่เราได้ประมาณสามร้อย
ครับ
บัดนี้ห้ามีดเท่ากัน
ครับ
ได้เกือบสี่ร้อยเลย
เกือบสี่ร้อย
โอ้โฮ นี่เพิ่งใช้มาแค่สามสี่เดือนนะครับเนี่ย
ครับแต่วางก่อนสงกรานต์นี่เองที่
ได้
ทางก่อนออกมา
ได้ใส่เพียวๆหรือใส่ผสมเคมีครับนี่
ผมใส่เพียวๆเลย
ขนาด
ผมผมวานแล้วก็รถไถไถกบเลย
อืม โอ้โฮ บ่ได้ใช้เคมีผสมแม้แต่น้อยเลย
บ่ว่าได้ผสม
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเกือบสี่ร้อยเลย
แม่น
อืม แน่นอนมากเลยพ่อ ขี้กระเดือนก็เต็มที่เรา
มีสีเดือนนี่เป็นขวย
เออ บัดนี้ตรงว่าเปลือกแข็งแข็งก็ดันออกจนว่าสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาพร้อม
เออสร้างเนี่ยไม่ขึ้นมางามซ้ำ
พ่อคิดว่า เอาลองเดาเบิ่ง ถ้ามันไปกรีดมันเป็นตาออกบ่ เอา ในความรู้สึก
โอ้ยกับบ่ทันอยากกรีดมันดอกยันมัน
เอ่อ
มันเสียนะเลยปล่อยให้มันสั่งมันเต็มที่นะ
คัน คันซั้นยศสุนทรขอจักห้าต้นพอ
เอากับบ่บ่ได้ว่าดิ
ไปลอง ไปลองเบิ่งเนาะ ไปลองไปลองกรีดเบิ่งนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าให้รู้ซื่อซื่อดอกนะครับ เพราะว่ามันตายหนึ่งหลายอยู่อยากจะรู้นะครับ เพราะปกติแล้วนี่
นี่ล่ะ
อ่า อาชดินของเรานี่นะครับ พี่น้องทั่วประเทศนี่จะรู้จักดีว่าเก่งเรื่องของการแก้ยางตายหนึ่งภายในเวลาแค่เดือนเดียวนะครับ นี่ล่ะก็จั่งนี้ของคุณพ่อมีแววแล้วที่เป็นตากรีดออก เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกันนะครับ คุณพ่อใช้มาเวลาก็แค่ยังบ่ทันโดนนะครับ คุณพ่อมีความรู้สึกว่าอาชดินกับปุ๋ยทั่วๆไปนี่มีความแตกต่างกันหลายบ่ครับพ่อ
แตกอยู่แตกต่างอยู่เพราะว่ามันสั่งเนื้อเยื่อได้งามกว่ากันนะ
เออ
เพราะว่าดินใบยางกับมันต่างต่างเก่าหลายแต่ก่อนใส่เคมีนี่มันใบเหลืองๆลายๆ
อืม ต่าง โอ้
แต่ว่าปีนี้ใบเขียวคักอย่าง
เขียวคักเขียวแน่เลย
คักเขียวคักเลย
ประทับใจเลย
ประทับใจ
อั่น พ่อตั้งแต่เฮ็ดเป็นเกษตรกรมาเคยพ้อ เว้าง่ายว่าเคยพ้อปุ๋ยคืออาชดินบ่เอ้า
บ่บ่บ่เคยมีหรอก
บ่ บ่เคยมีเลย
หวานเขาดีอยู่ดอก
<coughs> เอาจั่งซี้ไปนะครับ อ่า คะแนนเต็มร้อย อยากให้จักคะแนน
ไม่ให้เกินพุ่นละผม
ให้เกินร้อยไปเลย <laughs>
<laughs> เอามันดีเนาะก็ต้องให้เกินตัว
มีความสุข
ครับ
ได้ใช้อาชีพแล้วมีความสุข
ครับ
กระสอบละสี่ร้อยกว่าบาทนี่แพงบ่
มันก็บ่ถือว่าแพงดอกครับนี่
ถ้าแม่นได้ผลแบบนี้
ครับ
กลายเป็นของถูกไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เอ้ย เอาพ่อบอกพี่น้องทางอำเภอละหานทราย แล้วก็พี่น้องที่ปลูกยางพาราทั่วประเทศนะครับอ่ะ
โอ้ยก็ที่บอกว่าให้ผู้ใดอยากให้ยางมูหน้าตายหนึ่งก็ให้อาหารมาใส่อาชาดินนี่ล่ะ
พูดได้ ครับ
ว่ามันเขาซุปเปอร์เลยล่ะ
โอ้โหซุปเปอร์เลยนะครับ
ครับ
<laughs> สั้นๆแต่ได้ความหมายได้ใจความเลยนะครับคุณพ่อครับยศสุนทรเองมาเยี่ยมคุณพ่อมื้อนี้ก็ประทับใจหลายนะครับปลื้มปิตินำนะครับนี่คือสิ่งที่ยศสุนทรอยากจะเห็นพี่น้องทั่วประเทศของเฮานะครับโดยเฉพาะที่ปลูกยางพารานี่แหละครับได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นยางตาหนึ่งเซาจากเป็นโรคกลับมากรีดได้มีเงินมีทองหลายขึ้นปริมาณน้ำยางหลายขึ้นเปอร์เซ็นต์น้ำยางหลายขึ้นนี่คือสิ่งที่ยศสุนทรต้องการโดยที่เฮาห่างนะครับหรือว่าใส่เคมีเพิ่งพาปุ๋ยเคมีให้น้อยที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่เฮาต้องการปรารถนาอย่างยิ่งเลยนะครับอ่าอยากใจคุณพ่อซอยฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อครับ
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ แปด ห้า
สองศูนย์สี่
สอง ศูนย์ สี่
เจ็ดเจ็ดห้าห้า
เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า
ครับ
ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อ
ครับ
ขอให้ยางพาราเพิ่มขึ้นสองเท่าสามเท่าเลยครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ